เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ ก็ห่างหายไปนานเลย กับการเล่นเกม ไป อันนี้ ผมคิดว่า มันต้อง โอ๊ย ไอ้เหี้ย มันแต่ฟังทุกคนอะไรวะ เนี่ย ไม่ต้องไม่ต้อง ด่านสองน่าจะไม่ผิดเราเราอันนี้ผมก็เคยเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเฮ้ย ไม่ต้องเลื่อนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดีนะผม อันนี้มันจะถอยมา นั่น จะประมาณนี้นะเอ๊ะ หนีไม่ทันน่ะ เอาไปได้เฉยอะไรวะทุกคน อันนี้น่าจะไม่ผิดเนี่ยไงว่าแหละ เอ๊ะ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  เรียบร้อยกูเตะ เอ้ยโอ้เกือบเร็ว เอาแล้ววะ อันนี้เดินอย่างเดียวแล้วก็หยุด นี่ไม่ต้องไอ้ชิคกี้ เอาเร็ว โอ้ด่านแรกผ่านไปด่านต่อไปมาเลยจ้า อันนี้ อันนี้ อันนี้ว่าแล้วผมว่าแล้วทุกคน เอ่อ แพทหนึ่งนี่มันจะ เกม เอ่อ ประตูขอเรียกเป็นประตูนะไอ อันนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง นั่นไงกูว่าเลย มาแล้วทุกคน เอาเดี๋ยวเอ้ยอันนี้อ๋อ อ้าว ขี่มาฟอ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  มันไปไงวะอะไร อืม อ๋อรู้แล้วมา เอาเราหนีกันนะ ดูด ไปเร็ว สบายมาก ผมก็แอบเล่นมาสักพัก โอ้ไม่ได้แดกผมหรอกทุกคน เอออันนี้มันมันต้องมีอะไรดีวะ ว้าย โอ้โอ้โอ้ อันนี้มันต้องรีบไปนะ เออว้าว เอาแล้วทุกคน อ่ะ แม่งต้องเลื่อนมาแน่เลย แม่งก็เลื่อนไปอันนี้อ่ะอี อุ้ยชื่ออุ้ยชื่อบุนีก่อนอุ้ยชื่อมึงต้องมีอีกแน่ๆนั่นไงไม่มีเฉย อะไรวะ อ่ามันมันคงไม่เป็นด่าน เดี๋ยวไม่ต้องเลื่อนนะ นี่เอ๊ะ What the อู้อู้ อู้อุ้ยมัน super jump ได้ด้วยเหรอ เน่เน่เน่ขอลองหน่อยอ้าวไปไอ้ เออมาดิเฮ้ยไอ้ น่ากลัวว่ะทุกคน มันไม่ใช่เกมเสียง แอนแน่แน่ ว่าแล้ว โอ้เกือบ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  อ่าด่านสุดท้ายก็ไม่ต้องอุ้ย กำเพ เอ อีโดดทัน โอ้ เอ้ยมันอ๋อโอ้มันมีนี่ด้วยทุกคน อืมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบายแล้วก็ผมก็ได้เอ่ม ค้นหาเกมนี้ในยูใน Google แต่ว่ามันก็สามารถโหลดได้นะแต่ผมไม่โหลดเพราะว่า มันแบบ อืมนั่นแหละไปแหละบ๊ายบาย